สาวอดีตพนักงานบริษัทขนส่งดังหลอกลูกค้าเก็บเงินปลายทางจับได้แล้ว แต่นี่เป็นเรื่องที่มีเสน่ห์และเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจขนาดนี้ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตได้รับข้อมูลและสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดจนได้รับความรู้ว่ามีการขายรายชื่อลูกค้าจากบริษัทขนส่งดังกล่าว ซึ่งเป็นการขายข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าไปยังแม่ค้าออนไลน์อดีต ซึ่งเป็นการขายข้อมูลที่มีความผิดกฎหมาย และเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้า นางสาวขนพาหรือมุกผู้ถูกจับกุมก็เป็นอดีตแม่ค้าออนไลน์ที่ได้ซื้อรายชื่อลูกค้ามาจากบริษัทขนส่งดังกล่าว ซึ่งเธอได้ใช้รายชื่อนี้เพื่อหลอกลูกค้าและส่งสินค้าเก็บเงินปลายทางทำให้ลูกค้าไม่ได้รับสินค้าจริงๆแต่กลับต้องเสียเงินไปให้กับแม่ค้าออนไลน์นี้ การจับกุมนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โกดังเถื่อนในพื้นที่ตรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งตำรวจได้ยึดของกลางนับหมื่นชิ้นและเงินสะพัดวันละเกือบแสนบาท ซึ่งเป็นการทำร้ายลูกค้าและทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตลาดออนไลน์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่จบลงเพียงนี้ เพราะตำรวจยังคงสืบสวนและขยายผลเพื่อจับกุมผู้ร่วมขบวนการนี้อีก ซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสิบแปด ตำรวจได้จับกุมนางสาววรรณสนันท์นุ่นคำผู้ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขายรายชื่อลูกค้าไปยังนางสาวขนพา นางสาววรรณสนันท์ถูกจับกุม เพราะข้อกล่าวหาว่าเธอได้รับเงินเพื่อนำรายชื่อลูกค้ามาให้นางสาวขนพาติดหน้ากล่องพัสดุสินค้า เพื่อทำให้ลูกค้าเชื่อว่าสินค้านั้นเป็นของที่เธอสั่งซื้อจริงๆ แต่ในจริงแล้วลูกค้าไม่ได้สั่งซื้อสินค้าเลย ตำรวจยังคงสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อจะจับกุมผู้ร่วมขบวนการอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลูกค้านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเตือนให้ลูกค้าระวังกับการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลออนไลน์ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความรุนแรงและเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ทำให้เราเกิดคำถามว่าการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนี้ควรมีการควบคุม และการตรวจสอบอย่างละเอียดหรือไม่ การขายข้อมูลส่วนบุคคลนี้มีผลกระทบต่อลูกค้าอย่างไร และเราควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันการละเมิดความเป็นส่วนตัวของตนเองในยุคที่ข้อมูลเป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องมีการพิจารณาและค้นหาทางออกอย่างละเอียด เพื่อป้องกันการละเมิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้าและป้องกันการทำร้ายในตลาดออนไลน์ ทั้งนี้เราต้องเป็นเจ้าของข้อมูลของตัวเอง และมีความระมัดระวังในการใช้งานข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองด้วย